ขั้นตอนไม่ยุ่งยากผ่านง่าย อนุมัติวงเงินให้สูงแบบต้องการเงินด่วนนะคะสองวันสามวันอย่างเงี้ยก็คือติดต่อทาง Land for Loan ได้เลย วันนี้จะบอกว่าง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจน้องที่มาดูแลพี่วันนี้มากๆเลย ก็คือขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็น้องให้คำปรึกษาแบบง่ายมากถ้าเกิดเราไปอ่านเองอะเราจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากเนาะแต่ถ้าติดต่อพนักงานนะคะเขาจะให้ข้อมูลดีมาก จากช่องทางอ่าเฟซบุ๊กค่ะ มันจะขึ้นในโฆษณาค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากทำธุรกรรมขายฝาก ก็คือจะบอกว่าฟังดูมันดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะ ก็คือมันดีตรงที่ว่าผ่านง่าย อนุมัติวงเงินให้สูง แล้วก็ใครที่แบบต้องการเงินด่วนนะคะสองวันสามวันอย่างเงี้ยก็คือติดต่อทาง Land for Loan ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ง่ายมาก
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ๆค่ะขอบ